ครับสวัสดีครับ พี่น้อง อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดมือ รวมอย่างอีกแล้ว กำลังรวมกัน พี่น้อง ยางคือสิบ่หลายดอกช่วงนี้เพราะว่า มันฝนตกกรีดยางบ่ได้ กรีดยางบ่ได้เลยช่วงนี้ฝนเร่งขนาด นี่มีมื้อนี้นี่ใครแน่นี่ แต่ก็เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มอยู่เด้ ยางก็สิบ่ห้าวใดดอก เรามือมันสิได้จักเที่ยวมื้อนี้ สิได้ฮอดสามเที่ยวคือเก่าอยู่บ่ พี่น้อง คือสิบ่ห้าวได้ดอกมื้อนี้ ยังอยู่ยังเอามา คนมารวมอยู่พี่น้องยังหลายคนอยู่ยังบ่ยังบ่แล้ว ได้ก็ประมาณจักสองรถไปปลายประมาณนี้แหละ ได้ก็ได้ ส่วนราคา ยังไม่รู้พี่น้องราคา อีกจังหน่อยยังประมูลกันอยู่ ประมูลราคา นายทุนมาประมูลพี่น้องเอ้ย บ่ประมูลบ่ได้มันได้ถึกคันเอาไปขายโลดก็ได้อยู่ มีโมงรับซื้ออยู่แต่หากบ่เอาไปมันถือเกิน ต้องเอามารอให้นายทุนมาประมูลก่อน ประมูลกันหลายคนแม่นไผให้แพงกับผู้นั้นได้นายทุนก็ได้ ต้องเอาเวนั้นพี่น้องคันสั้นโอ้ยไหวราคา ถือ เอายังรอรถพี่น้องเอ้ยรอรถก่อน รอรถ คนไป ซะก่อน มาพี่น้อง อันนี้เที่ยวที่สองเลยนี่ มาเที่ยวที่สองเลยพี่น้องเอ้ย ว่า มันยากเลยต้องเอานั้นซะก่อนวะ เอาไปก่อนเที่ยวแรก เอาพี่น้องราคา ได้เรียบร้อยประมูลแล้วเรียบร้อยพี่น้องราคา ประมูลกัน เสร็จ สรุปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้ ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบตังค์ นี่ดิใครอยู่ราคาก็ได้แต่ก็ถึงบ่ถึงขั้นว่าแพง ได้อยู่ดอกสามเที่ยวพี่น้องเลย รอบนี้ก็ได้กันมันรวมกันหลายๆแล้วพูดอะ เห็นหมดได้ผู้ ไปเติบอยู่ ให้แน่อยู่ดอก นี่ อืม ดี คืนเอาไปร่วมกันแล้วก็สั่งวันนี้พี่น้องเลย สั่งพอประมูลแล้วเรียบร้อยเลยราคาก็ได้กันแล้ว สั่งได้บาทนี้ อืม
เปลี่ยนสามนี่นึกข่าวเพื่อ
มาเที่ยวที่สองก็เต็ม เต็มแล้วพี่น้อง เอาขึ้นอีกจัก สามสี่ถุงกับพ่อก่อน เอาไปก่อน ได้อีกเที่ยวนึงอยู่ดอก โอ้ ได้อีกเที่ยวนึงอยู่พี่น้องโอ้โอ้โอ้ โอเครอบสั้นรอบนี้ ได้แน่อยู่นึกว่าสิบ่ได้ อ๋อรอ รอบสามบัดนี้ พี่น้องเลย มาพี่น้องเที่ยว สามบัดนี้เที่ยวสุดท้าย คือสิหมดอยู่ดอก
โอ้ยแนวอ่อนนะอย่างนี้ไหม
เที่ยวสุดท้ายบาทนี้
ยางเนี่ย ปลาลอกแน่ปลา ปลานางกับมือละสี่โล
ก็ยัดขนาดเนาะ หกสิบได้ได้หกสิบโลเนาะ
หกสิบโลสี่ร้อยแปดสิบวะบอกขาด
อืม สี่ร้อยกว่าโล โอ้เป็นเงินอะไรไล่แล้วบ่ หมื่นกว่าบาท
อันนี้บอก
เออ
ประมาณหมื่นสี่เกือบหมื่นห้านะ
แปดแปดถุงนี่ อ่าแม่น ประมาณนี้
เกือบหมื่นห้าไป
เออ
ไป นั่งอยู่สุดสุด
อ๋อในเงิน สิบห้ามื้อได้เงินหมื่นห้ามันดีเลยได้
ตายุมาถอยรถ
มือจังซีพัดแดดขนาดพี่น้องเลย
เบื่อขนาดเลย
โอ้แดดฮ้อน
หน้ามืดเลยนะดอก
อืม ก็ดอกยังบ่หลายแล้วล่ะ ประมาณสามสิบกว่าถุงก็พอดี พอดีพี่น้องเลยพอดีเที่ยวสุดท้าย
เศร้าเด้อสีเหลืองจะเอาสีเหลืองมาได้
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นึกว่าก็ได้นี่
เที่ยวสุดท้ายบาทนี้ เดี๋ยวที่ได้ไปสั่งต่อได้บาทนี้ ไปผู้เดียวดอกว่าพระเจ้าหมดหน้าที่พระเจ้าแล้วละบาทนี้ ตอนนี้มีผู้เดียวนี่แหละที่ได้ไป ไปดูแลให้พระเจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยว่างพี่น้องเลยช่วงนี้
โอ้มันไหลขึ้นแล้ว ยายามันก็ไปเนาะ
โอเคเลยพี่น้อง แน่นอัดเลยรอบนี้
อ่า
นักกว่าคุณรอบ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
รอเงิงเลย
เออโอ้เอา
บักทับมันไปทางไหน
เจ้าของรถไปพูน รอบสุดท้ายนักเนี่ยจักหน่อย
โอ้ละหอน
แต่ก็หมดจะดอก เอาให้หมด โอ้คือยังหลายถุงเท่าสะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดถุงหมดอยู่ดอก ทำนี่ก็ได้ ใครอยู่ใครอยู่มัด เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ